คุณใช้สิทธิ์อะไรมาบังคับ บอกให้น้องไปตั้งลัทธิใหม่ ให้น้องไปทำโน่นทำนี่คุณเป็นใคร เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขู่เลยค่ะ ความจริงก็คือความจริงเราไม่กลัวการโจมตี เพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้ว เรามีคลิปเสียงด้วยนะ
คลิปเสียงนี้ฟังเราช็อกเลยนะคะ ถ้าเกิดได้ยิน
ใช่ มีการบีบรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดเลยค่ะ
ใจแทบวาย
ผมก็คุยกับอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณโชคดีมากที่เจอผมวันนี้ ผมก็เลยบอกแกว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมจะแจ้งความ ได้ยินกันหมดครับ
อ๋อครับ
แล้วผมก็เลยบอกกับว่าเดี๋ยวล่ะถ้ายังไงก็ตามให้อาจารย์ลักษณ์คิดเอาว่าอาจารย์ลักษณ์จะเป็นผู้ต้องหาหรือว่าจะเป็นพยานเราไม่ได้บังคับ
ผู้ที่
แกเลิกแล้วล่ะเหตุที่แกออกมาก็เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ครับ
ที่ดินเนี่ยมันไม่โปร่งใส
ครับ
นะฮะไม่โปร่งใสแล้วก็มีปัญหาเรื่องการซื้อขายที่ดินแกก็ เวลามีคนมาถามแกเนี่ยแกก็ ไม่สบายใจแกก็เลยออกมา อาจารย์ลักษณ์เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ ออกรายการเคลียร์ชัดๆกับผมแล้ววันที่30เนี่ยมีแม่เจ้าหน้าที่โทรไปหาแก
อืมครับ
แกไม่รับสายแต่ก็มีทนายคนหนึ่งนี่แหละก็โทรมาหาแกอีก
ครับผม
ต้องให้แก้ข่าวนะไม่นั้นแกจะดำเนินคดี
ครับ อ๋อพูดอย่างนั้นเลยนะ
แกก็กลัว
ครับครับ
วันรุ่งขึ้นที่มีการออกรายการเคลียร์ชัดๆแกก็แก้ตัวเรื่องนี้เลย
ครับ
ว่าแกไม่ได้พูด
นำหลักฐานมามอบให้ท่าน จิรภพภูริเดชนะครับ เกี่ยวกับ คลิปเสียงสนทนาข่มขู่ให้พูดใส่ร้ายอาจารย์น้องไนท์นะครับ แล้วก็ครอบครัวเพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในกรณีที่มีกลุ่มบุคคล ป่าวประกาศไปทั่วว่าจะมา กล่าวโทษหรือร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับอาจารย์น้องไนท์นะครับ
ทนายธรรมราชค่ะโต้กลับแล้วนะคะไม่เคยข่มขู่อาจารย์รักคำรามลั่นมีแต่บอกว่าให้พูดความจริงซัดแรงเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริงใครจอมปลอม ว่างๆก็ช่วยงัดกระดูกออกมาให้ดูหน่อยสิว่าตกลงแล้วกระดูกเหล็กหรือว่ากระดูกพรุนกันแน่จากกรณีที่ทนายอนันต์ชัยค่ะหรือฉายาทนายกระดูกเหล็กนะคะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ Facebook ค่ะว่าดร.อดิเทพผาทาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตนเองเมื่อวันที่ 30 เมษายนก่อนออกรายการเคลียร์ชัดๆภายในห้องรับรองมีบุคคลหลายคนได้แก่ทีมงาน 3 คนอาจารย์อดิเทพคุณต้นอ้อทีมงานอีก 2 คนคุณนรากรทีมงานอีก 2 คนอาจารย์รักและทีมงานอีก 1 คนผมไม่ได้ข่มขู่อาจารย์รักคำรามหรือว่านายบัลลังก์ธรรมวิสารนฤพานเจ้าของรายการยานเหนือเมฆแต่อย่างใดทำไมอาจารย์รักคำรามจึงไม่ออกมาชี้แจงให้ผมแม้เจ้าลัทธิเชื่อมจิตพูดเป็นตุเป็นตะว่ามีการข่มขู่มีคลิปเสียงด้วยทำให้ผมได้รับความเสียหายคำถามประชาชนเชื่อใครวันที่ 13 พฤษภาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาที่กองปราบแม้เจ้าลัทธิเชื่อมจิตกับพวกจะได้รับเกียรติไปที่กองปราบอย่างแน่นอนอย่าลืมส่งหลักฐานข่มขู่ให้กองปราบด้วยนะ เรื่องของเรื่องกันท่านผู้ชมหลังจากที่จบรายการดังกล่าวแล้วนะคะแม่นกค่ะแม่ของน้องไนซ์นะคะเด็กชายวัย8ขวบที่บอกว่าตัวเองนั้นสามารถเชื่อมจิตสอนธรรมได้แล้วก็มีลูกศิษย์หลายพันคนนะคะได้ออกมาฟาดทนายอนันต์ชัยแบบหัวร้อนถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่น้องไนซ์ให้ไปตั้งลัทธิใหม่ขู่มีคลิปเสียงที่ฟังแล้วช็อก
คุณใช้สิทธิ์อะไรมาบังคับ บอกให้น้องไปตั้งลัทธิใหม่ ให้น้องไปทำโน่นทำนี่คุณเป็นใคร ให้เรื่องเท็จใส่ร้ายน้องไม่หยุดอ่ะ ก็เอาเรื่องเดิมเนี่ยไปออกสื่อ แถมยังท้าทายอีกนะ ท้าทายยังไงท้าทายก็คือบอกว่าไม่เป็นไร เกิดถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมช่วยเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขู่เลยค่ะ ความจริงก็คือความจริง เราไม่กลัวการโจมตี เพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้ว เรามีคลิปเสียงด้วยนะ
คลิปเสียงนี้ฟังเราช็อกเลยนะคะ ถ้าเกิดได้ยิน
ใช่ มีการบีบรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดเลยค่ะ
ใจแทบวายถ้าได้ยินครับ
งานนี้ค่ะต่อมานะคะจึงทำให้ทางด้านของทนายอนันต์ชัยค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ใน Facebook นะคะดังโพสต์ข้างต้นที่ได้กล่าวไปนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการไลฟ์สดค่ะโดยในไลฟ์ดังกล่าวนะคะได้ระบุแคปชั่นว่าทนายอนันต์ชัยชี้แจงกรณีถูกแม่เจ้าลัทธิเชื่อมจิตกล่าวหาว่าข่มขู่อาจารย์รักคำรามและมีคลิปเสียงการข่มขู่ในวันที่30เมษายนก่อนออกรายการเคลียร์ชัดๆซึ่งในไลฟ์ค่ะทนายอนันต์ชัยนะคะได้ไลฟ์คู่กับทนายดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาชี้แจงประเด็นถูกกล่าวหาว่าข่มขู่อาจารย์รักคำรามและอ้างว่ามีคลิปเสียงโดยทนายอนันต์ชัยได้เล่าว่า
ผมก็คุยกับอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณโชคดีมากที่เจอผมวันนี้ผมก็เลยบอกแกว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมจะแจ้งความได้ยินกันหมดครับ
ไหมฮะ อ๋อ
แล้วผมก็เลยบอกกับว่าเดี๋ยวล่ะถ้ายังไงก็ตามให้อาจารย์ลักษณ์คิดเอาว่าอาจารย์ลักษณ์จะเป็นผู้ต้องหาหรือว่าจะเป็นพยานเราไม่ได้บังคับอาจารย์ลักษณ์ก็โทรมาหาผมผมก็ถามแกว่า
พูดอย่าง
ที่เราสนทนากันเนี่ยคุณอัดเทปผมหรือ
ถามตรงๆเลยนะฮะครับครับ
ถามตรงเลยแกบอกว่าไม่มีแกไม่อัดแกเลิกแล้วล่ะที่แกออกมาก็เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ฮะ ครับ
ที่ดินเนี่ยมันไม่โปร่งใส
ครับ
นะฮะไม่โปร่งใสแล้วก็มีปัญหาเรื่องการซื้อขายที่ดินแกก็เวลามีคนมาถามแกเนี่ยแกก็ไม่สบายใจแกก็เลยออกมาอาจารย์ลักษณ์เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่
อ๋อ
ออกรายการเคลียร์ชัดๆกับผมแล้ววันที่30เนี่ยมีแม่เจ้าหน้าที่โทรไปหาแก
อืมครับ
แกไม่รับสาย
ครับผม
แต่ก็มีทนายคนหนึ่งนี่แหละก็โทรมาหาแกอีกก็ให้แก้ข่าวนะไม่นั้นแกจะดำเนินคดี
ครับ อ๋อพูดอย่างนั้นเลยนะ
แกก็กลัว
ครับครับ
วันรุ่งขึ้นที่มีการออกรายการเคลียร์ชัดๆแกก็แก้ตัวเรื่องนี้เลยว่าแกไม่ได้พูด
ครับ
หลังจากเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมถูกเผยแพร่ออกไปนะคะทนายความทางฝั่งของน้องไนซ์ที่ถูกโยงก็คงจะหนีไม่พ้นทนายธรรมราชค่ะโดยล่าสุดนะคะเจ้าตัวได้มีการออกมาโต้กลับแล้วด้วยการโพสต์คลิปนะคะที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องสื่อและระบุแคปชั่นค่ะว่าผมไม่เคยข่มขู่อาจารย์รักคำรามมีหลักฐานชัดผมมีแต่จะบอกให้อาจารย์เนี่ยพูดตามความจริงและบอกอาจารย์ว่าอย่านั่งเฉยๆเวลามีคนกล่าวความอันเป็นเท็จต่อหน้าเราเพราะว่ามันทำให้คนฟังเนี่ยเขาเข้าใจว่าอาจารย์รักคำรามเห็นด้วยกับคำพูดที่เป็นเท็จที่คนอื่นพูดโดยที่เรานั่งเฉยไม่ได้โต้แย้งใดๆดังนั้นแล้วในวันต่อมาอาจารย์รักคำรามเมื่อได้ไปออกรายการจึงได้แก้ข่าวในต้นรายการว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ จึงแก้ข่าวให้ และการแก้ข่าวก็คือการพูดตามความจริงที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีใครข่มขู่อาจารย์รักคำรามให้พูดแต่อย่างใดแต่การที่ผู้ร่วมรายการท่านนั้นบอกแล้วก็พูดกับอาจารย์รักว่าจะดำเนินคดีหากไม่เป็นพยานให้ และบอกว่าให้เลือกเอาว่าจะเป็นผู้ต้องหาหรือจะเป็นพยานทางที่อาจารย์รักคำรามไม่ได้กระทำอะไรที่ผิดกฎหมาย อันนี้แหละเขาเรียกว่าข่มขู่ชัดเจน หลักฐานคลิปชัด เดี๋ยวผมจะเอาไปมอบให้กองปราบเพื่อเป็นพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริงใครจอมปลอมว่างๆก็ช่วยงัดกระดูกออกมาให้ดูหน่อยสิว่าตกลงแล้วกระดูกเหล็กหรือกระดูกพรุนกันแน่ นอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมก็ยังตามมาติดๆอีก2โพสต์เลยนะคะ โดยเป็นการลงภาพที่ถ่ายหน้าสภาทนายความค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่าสิ่งที่ไม่ชอบธรรมสิ่งที่ซ่อนเร้น สิ่งที่ขัดต่อความสงบสุขของประชาชน ต้องหมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ วันนี้กลุ่มอปพส.เข้ายื่นหนังสือให้สภาทนายความตรวจสอบข้อกฎหมายอันเป็นกฎหมายที่เอื้อประโยชน์คนบางกลุ่ม ไม่เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ เพื่อเป็นแนวทางในการยกเลิกกฎหมายดังกล่าวต่อไป และล่าสุดค่ะท่านผู้ชมมาเป็นคลิปเลยนะคะ ที่เผยให้เห็นว่าทนายธรรมราชนั้นนำหลักฐานคลิปเสียงสนทนาข่มขู่ค่ะ ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่กองปราบนะคะ
สวัสดีครับผมทนายธรรมราชครับวันนี้มาที่กองปราบนะครับนำหลักฐานมามอบให้ท่าน จิรภพภูริเดชนะครับ เกี่ยวกับ คลิปเสียงสนทนาข่มขู่ให้พูดใส่ร้ายอาจารย์น้องไนซ์นะครับ แล้วก็ครอบครัวเพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในกรณีที่มีกลุ่มบุคคล ป่าวประกาศไปทั่วว่าจะมากล่าวโทษหรือร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับ อาจารย์น้องไนซ์นะครับ ก็เลยอันนี้มันเกี่ยวกับประเด็นที่มีการใส่ร้ายนะครับ เพื่อให้เป็นพยานหลักฐาน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในส่วนของคำร้องทุกข์นะครับคำร้องทุกข์เกี่ยวกับ ที่ครอบครัวของอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยได้ไปร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็จะอยู่ในซองนี้ด้วยเพื่อให้ท่านได้ทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่า เรื่องราวข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็มีสาเหตุอะไรที่มีกลุ่มบุคคลไปพูดในลักษณะที่กล่าวหาใส่ร้ายอาจารย์น้องไนซ์ออกสื่อนะครับ ก็หลักฐานจะอยู่ในนี้นะครับโอเควันนี้มามอบให้แล้ว ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะดูเหมือนว่าใกล้จะจบแต่ก็น่าจะยังไม่จบง่ายๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะ หลังจากนี้คงต้องมารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร และในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้ค่ะ ทางด้านของทนายอนันต์ชัย และคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะ จะงัดหลักฐานอะไร หรือมีอะไรออกมาโต้กลับเพิ่มเติมนะคะ คงต้องรอติดตามทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ